การเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างความเชื่อมั่นและกระตุ้นให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยควบคู่กับการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายและเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพโดยให้ความสำคัญกับกลุ่มเปราะบางเป็นลำดับแรกแล้วก็ผลักดันโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะครับและล่าสุดคุณผู้ชมครับไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณพิชัย ชุณหวชิระให้สัมภาษณ์วันที่ชัดเจนในการจะเริ่มต้นโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับกลุ่มเปราะบางแล้วนะครับโดยคุณพิชัยระบุเอาไว้ว่าจะมีการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับกลุ่มเปราะบางในวันที่ ยี่สิบ กันยายน หกเจ็ด นี้เป็นต้นไปครับถามต่อแล้วกลุ่มเปราะบางเนี่ยคือใครบ้างมีสองส่วนเท่านั้นครับส่วนแรกก็คือผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนจำนวนณปัจจุบันที่กระทรวงการคลังเขามีข้อมูลก็คือ สิบสามล้านห้าแสนคนส่วนที่สองก็คือผู้พิการความจริงผู้พิการที่ได้เบี้ยผู้พิการทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่สองล้านสองแสนคนนะครับแต่ทีนี้ก็มีผู้พิการบางส่วนครับที่เขามีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ด้วยก็จะตัดส่วนนี้ออกไปเพราะไม่อย่างนั้นจะไปซ้ำซ้อนกับกลุ่มแรกก็จะเหลือผู้พิการที่ได้เฉพาะเพียงแค่เบี้ยผู้พิการเนี่ยจำนวนหนึ่งล้านคนนำกลุ่มแรก สิบสามล้านห้าแสนคนบวกเข้าไปกับอีกหนึ่งล้านคนจะกลายเป็น สิบสี่ล้านห้าแสนคนที่จะได้โอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทก่อนใครเพื่อนในวันที่ ยี่สิบ กันยายน หกเจ็ด นี้นะครับเป็นการโอนเงินเข้ามาในบัญชีที่มีการผูกพร้อมเพย์เอาไว้ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเป็นผู้พิการเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับการโอนเงินรูปแบบนี้อยู่แล้วครับเพราะทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เขามีข้อมูลของท่านอยู่แล้วนะครับในการโอนเงินเบี้ยผู้พิการไปให้ก็น่าจะเป็นช่องทางเดิมนั่นแหละแต่ทีนี้ในรายละเอียดสุดท้ายจริงๆเลยเนี่ยเดี๋ยวรอนิดนึงฮะคุณพิชัยบอกว่าในรายละเอียดอื่นๆต้องให้นายกแพทองธารแถลงนโยบายต่อสภาก่อนในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กันยายน หกเจ็ด นี้นะครับถามว่ารายละเอียดอื่นๆที่ว่านี้เนี่ยยังมีเรื่องอะไรอีกบ้างแน่นอนครับหนึ่งในคำถามที่พ่อแม่พี่น้องถามเข้ามาเยอะมากแล้วความจริงวันนี้ทีมข่าวของเราพยายามจะไปสอบถามมาให้แล้วแต่ก็ยังไม่มีใครตอบได้เพราะต้องรอทางรัฐบาลเนี่ยแถลงนโยบายก่อนหนึ่งในคำถามสำคัญที่กลุ่มเปราะบางสงสัยกันมากคือผู้พิการซึ่งอายุไม่ถึง สิบหก ปีเนี่ยแหละครับเพราะยังจำกันได้ใช่ไหมครับสามเงื่อนไขของการรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนั่นก็คืออายุ สิบหก ปีบริบูรณ์แล้วก็มีเรื่องของเกณฑ์รายได้มีเรื่องของเกณฑ์เงินฝากแต่ถ้าเป็นกลุ่มเปราะบางเนี่ยคนมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐท่านไม่ต้องลงทะเบียนเลยท่านได้อัตโนมัติเช่นเดียวกับทางผู้พิการที่ได้เบี้ยผู้พิการอยู่แล้วก็ได้อัตโนมัติเหมือนกันแต่เรื่องของอายุเนี่ยแหละครับที่หลายคนสงสัยผู้พิการอายุต่ำกว่า สิบหก ปีได้หรือเปล่าเดี๋ยวรอกระทรวงการคลังเดี๋ยวรอนายกแพทองธารแถลงนโยบายต่อสภา น่าจะมีความชัดเจนในประเด็นนี้นะครับก็อยากให้ได้ทุกคนสำหรับกลุ่มเปราะบางฮะเพราะว่างบประมาณที่เขาเตรียมเอาไว้เนี่ยเชื่อได้ว่าก็ครอบคลุมอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นงบประมาณเพิ่มเติมปี หกเจ็ด แสนสองหมื่นสองพัน ล้านรวมไปถึงงบกลางอีกประมาณ สามหมื่นสี่หมื่น ล้านเบ็ดเสร็จก็กลายเป็น หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทกลุ่มเปราะบางได้ครบทุกคนแล้วเป็นการได้โดยอัตโนมัติที่ท่านไม่ต้องทำการลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้นที่สำคัญก็คือเป็นเงินสดด้วยเงินโอนเข้าบัญชีปุ๊บท่านถอนมาได้ปั๊บแล้วพอท่านถอนมาท่านจะไปซื้ออะไรก็ได้ท่านจะไปจ่ายค่าอะไรก็ได้แล้วแต่ว่าค่าใช้จ่ายแต่ละคนนั้นอาจจะมีความแตกต่างกันไปซึ่งแน่นอนก็เชื่อได้ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะนำไปจ่ายหนี้ส่วนหนึ่งไปเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าบ้านแล้วอีกส่วนหนึ่งน่าจะนำไปซื้อข้าวของสิ่งของจำเป็นแล้วทีนี้เวลาท่านถอนเงินสดมาข้อดีอย่างหนึ่งก็คือท่านสามารถนำไปใช้ที่ไหนก็ได้นะครับในพื้นที่ที่ท่านอยู่ก็ได้ต่างพื้นที่ก็ได้ต่างอำเภอก็ได้ต่างจังหวัดก็ได้ที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยฮะอันนี้ก็คือข้อดีของการได้มาเป็นเงินสดแล้วเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบทันทีทันใดโดยเฉพาะกับกลุ่มเปราะบางแต่ว่าถ้าเกิดท่านไหนไม่ได้เป็นกลุ่มเปราะบางความหมายก็คือถ้าท่านไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถ้าท่านไม่ได้เบี้ยผู้พิการท่านจำเป็นต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐอยู่นะครับแล้วแม้ท่านจะเป็นผู้สูงอายุแต่ถ้าเกิดท่านเป็นผู้สูงอายุที่ไม่ได้เบี้ยผู้พิการเป็นผู้สูงอายุที่ไม่ได้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐท่านก็ต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐแล้ว deadline การลงทะเบียนเนี่ยสิ้นสุดภายในวันที่ สิบห้า กันยายน หกเจ็ด นี้ตามไทม์ไลน์เดิมอยู่นะครับวันนี้วันที่ เก้า แล้วนะครับนั่นก็แสดงว่าการลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเนี่ยเหลือเวลาไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์แล้วดังนั้นท่านไหนยังไม่ได้ลงอย่าชะล่าใจนะครับไปลงเพื่อรักษาสิทธิ์ของท่าน หนึ่งหมื่น บาทมันไม่ใช่น้อยฮะแล้ว หนึ่งหมื่น บาทในที่นี้ไม่ว่าท่านจะได้ในรูปแบบไหนไม่รู้แหละจะเป็นเงินสดไหมจะเป็นเงินดิจิทัลผ่านดิจิทัลวอลเล็ตไหมแต่มูลค่าของมันก็คือ หนึ่งหมื่น บาทใช้ในการซื้อข้าวซื้อของสำคัญสำคัญได้เหมือนกันจึงไม่อยากให้ทุกท่านพลาดสิทธิ์นี้นะครับย้ำอีกทีใครไม่มีสวัสดิการแห่งรัฐใครไม่ได้เบี้ยผู้พิการท่านยังคงต้องทำการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐอยู่เหมือนเดิมภายใน สิบห้า กันยายน หกเจ็ด แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่มีมือถือไม่สามารถลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐได้เดี๋ยวค่อยไปลงทะเบียนตั้งแต่ สิบหก กันยายนถึง สิบห้า ตุลาคมนี้ถามว่ากลุ่มไม่มีมือถือไปลงที่ไหนก็รอเหมือนกันรอช่วงที่นายกแพทองธารแถลงนโยบายต่อสภาในช่วงสุดสัปดาห์นี้ สิบสองถึงสิบสาม กันยายน หกเจ็ด นะครับ